สวัสดีครับผมโยเมืองลุงนะครับผมวันนี้ก็มีสาระความรู้ดีมาฝากพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเดิมนะผมห่างหายกันไปหลายวันนะครับวันนี้ผมก็นำพระเครื่องมาทั้งหมด10รุ่นนะครับผมมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับวันนี้พระที่นำมาเนี่ยก็จะมีทั้งประเภทพระเหรียญนะครับผมแล้วก็พระเนื้อว่านพระเนื้อผงนะครับวันนี้พระบางอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยบางทีอาจจะคุ้นตาบ้างบางทีอาจจะไม่คุ้นบ้างนะครับผมแต่เป็นพระที่สามารถพบเจอได้ตามบ้านจริงๆบางคนอาจจะพบเจอตามสนามนะผมก็ลองดูนะผมบางคนไปเหมาบ้านมาได้เอามาขายผมก็ได้ราคาเหมือนกันนะผมไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือจะเป็นนักเล่นนะครับผมซื้อให้ในเรทราคาเดียวกันแน่นอนนะครับผมเอาเป็นว่านะครับผมวันนี้ลองดูก็แล้วกันนะผมเพื่อนะครับผมท่านใดมีแบบนี้บางทีอาจจะมีอยู่ยังไม่รู้ที่วันนี้อาจจะได้คำตอบในคลิปนี้นะผมแต่ก็เหมือนเดิมนะผมราคาพระเครื่องก็อยู่ที่สภาพนะผมและความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากรู้ราคาเนี่ยว่าของท่านเนี่ยจะได้ราคาสักประมาณเท่าไหร่เนี่ยและเป็นพระแท้หรือเปล่าเนี่ยลองส่งภาพมาประเมินราคาได้นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมีพระไหนกันบ้างเดี๋ยวไปรับชมมันได้เลยนะครับ อันดับที่1นะครับผมรูปหล่อเหล็กหลบหลวงพ่อจันทร์วัดทุ่งเฟื้อเนื้อโลหะผสมปี 2527 นะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดทุ่งเฟื้อเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระยอดนิยมนะครับผมของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแต่ถามว่าราคาแพงไหมก็ไม่ถึงกับแพงมากแต่ก็ไม่ได้แบบว่าเป็นพระหลักนะเป็นพระหลักพันได้แหละไม่ได้เป็นพระหลักหมื่นหลักแสนแต่ก็ถือว่าเป็นพระที่นักเล่นทั่วไปเนี่ยพบเจอเนี่ยได้บ่อยๆทั้งตามสนามแล้วก็ตามบ้านบางองค์อาจจะมีกล่องบ้างบางองค์อาจจะไม่มีกล่องบ้างเอกลักษณ์เลยพระรุ่นนี้คือลักษณะจะผอมๆหน่อยโดยหลวงพ่อจันทร์เนี่ยจะเป็นพระที่ร่างค่อนข้างจะเล็กนิดนึงจมูกจะค่อนข้างโด่งเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปหล่อรุ่นนี้จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผมพบเจอได้จริงๆผมเจอบ่อยตามบ้านเนี่ยบางคนไม่ค่อยรู้ราคาเมื่อก่อนเนี่ยแพงกว่านี้นะปัจจุบันก็ย่อตัวลงมานะผมเอาเป็นว่าเนี่ยดูลักษณะประมาณในคลิปเนี่ยแบบนี้เนี่ยองค์นึงสักประมาณ 2,000 ถึง 2,500 บาทเนี่ยสภาพสวยๆเนี่ยยินดีรับเช่านะครับ อันดับที่2ครับผมเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 2508 พิมพ์นอแตกหนังสือเลยหู เมื่อพูดถึงหลวงปู่ทวดเนี่ยต้องยอมรับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีการแตกลายบล็อกออกไปค่อนข้างเยอะเหมือนวันนี้เนี่ยที่ผมนำมาเนี่ยก็เป็น08นอแตกไม่พอยังแยกออกไปเป็นหนังสือเลยหูอีกรุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีราคาเล่นหาอยู่ในหลายเรทเลยแต่คำว่าหนังสือเลยหูเนี่ยแพงสุด ในบรรดานอแตกนะหนังสือเลยหูเนี่ยแพงสุดละจดจำเลยคำว่าหนังสือเลยหูดูฟอนต์ตัวหนังสือนะครับผมจะเลยหูลงมานะครับผมและดูบริเวณหัวไหล่หลวงพ่อนะครับ จะมีจุดแบบนี้เขาจะเรียกว่าหนังสือเลยหูไหล่จุดนะครับผมตรงนี้คือจุดสังเกตเลยด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นนอแตกธรรมดาเลยเหมือนนอแตกทั่วๆไปนะครับผม พยายามจดจำดีๆนะตรงนี้เนี่ยคือจุดต่างราคาเลยพอเป็นหนังสือเลยหูเนี่ยจะแพงขึ้นมาเลยแพงกว่า นอแตกธรรมดาปัจจุบันนอแตกธรรมดาก็ drop ลงไปเยอะราคาเมื่อก่อนเหรียญนึงเนี่ยถ้าเกิดว่าสวยๆเนี่ยอาจจะแบบว่าหมื่นกว่าบาท 20,000 นะนอแตกธรรมดาปัจจุบันย่อลงมาสวยๆก็อยู่ประมาณหมื่นหน่อยถ้าเกิดว่าหย่อนสวยก็อาจจะหลักพันเลยชั่วโมงนี้เม็ดแตงถือว่า drop ค่อนข้างเยอะแต่พอเป็นหนังสือเลยหูเนี่ยถ้าเกิดว่าสวยๆหน่อยนะหมื่นกว่าบาท หมื่นกว่าบาทปัจจุบันยังอยู่หมื่นกว่าบาทอาจจะอยู่หมื่นกลางถึงหมื่นปลายแล้วแต่สภาพนะเอาเป็นว่าเนี่ยดูลักษณะประมาณนี้สวยๆแบบนี้นะผมรับเช่าเริ่มต้นให้เหรียญหนึ่ง 12,000 บาทไปจนถึง 15,000 บาทนะครับอันดับที่3ครับผมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์หลังหนังสือหน้ายักษ์ปี 2508 นี่ก็เป็น 08 แต่เป็นหลังหนังสือนะครับผม คำว่าหน้ายักษ์เนี่ยคือพูดง่ายๆว่าให้จดจำง่ายๆภาษาเซียนเรียกกันว่าหน้ายักษ์บางคนอาจจะเรียกว่าหน้าใหญ่หน้าจัมโบ้ก็แล้วแต่เรียกกันนะคลิปก่อนๆเนี่ยผมเคยนำหน้าทอมาหน้าทอก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งความนิยมก็จะต่างกันนะหน้ายักษ์เนี่ยก็เดินเป็นหน้าที่นิยมสำหรับ08นะผม บล็อกนี้เนี่ยเอกลักษณ์เลยก็คือผิวจะออกแบบดำๆแบบเปียกๆหน่อยจะไม่เหมือนกับพวกหน้าทอที่ผิวจะออกแห้งๆไปอีกแบบหนึ่งนะเนี่ยคือจุดสังเกตของพระรุ่นนี้เลยแต่บล็อกนี้เนี่ยนิยมก็จริงเก๊เยอะมากๆเช่นเดียวกันนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามดูดีๆและเก๊ค่อนข้างจะฝีมือใช้ได้เลยนะครับผมความคมชัดพระรุ่นนี้ต้องมาเป็นหลักเลยนะผมเนี่ยดูเลยผิวเปียกๆสักหน่อยนะมีโอกาสแท้สูงเลย ดูไว้คมๆนะผมบางท่าน ไม่รู้นะเป็นพระอะไรเพราะดูบางคนอาจจะคิดว่าหน้าแบบนี้อาจจะเป็นหน้าเพี้ยนๆหรือเปล่าอาจจะแบบว่าไม่ได้นิยมหรือเปล่าเนี่ยแบบนี้นะผมจดจำไว้เลยนะสภาพแบบในคลิปเนี่ยองค์เนี้ยมีน้ำเข้ามาหน่อยมีน้ำเข้ามีรอยน้ำกินมานิดนึงเนี่ยเป็นเม็ดสัก 6,000 ถึง 7,000 บาทเนี่ยแบบนี้รับเช่านะผมแต่หากผิวสวยๆดำๆเลยนะ 10,000 ถึง 12,000 บาทผมยินดีรับเช่านะครับ อันดับที่4ครับผมเหรียญหันข้างอาจารย์ทิมวัดช้างให้ปี 2508 นะครับเนื้อทองแดงกะไหลทองวันนี้ยกตระกูล08มาค่อนข้างเยอะเนื่องจาก ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยได้เช่าหลวงปู่ทวดปี 08 มาค่อนข้างเยอะค่อนข้างจะหลายแบบเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนไม่รู้ราคาอันนี้เจ้าของเนี่ยไม่รู้ราคาจริงๆเนื่องจากคิดว่าเป็นพระรุ่นหลังๆเนื่องจากไม่ได้คุ้นหน้าคุ้นตาว่าจะเป็นพระที่มีราคาเล่นหาเนื่องจาก1ไม่ใช่หลวงปู่ทวดแต่เป็นอาจารย์ทิม หลายๆคนเลยมองข้ามจุดนี้ไปเลยหลายคนคิดว่าคงจะไม่มีราคาเขาว่าช้างให้ต้องเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเท่านั้นความจริงไม่ใช่นะแบบนี้นะมีราคานะแต่อาจจะไม่ได้สูงมากเนี่ยจดจำแบบนี้ไว้เลยนะครับผมมีทั้งแบบกระไหลเงินและกระไหลทองนะแบบในคลิปเนี่ยคือแบบนี้คือกระไหลทองนะครับผมถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้นะครับสภาพสวยๆหน่อยนะ 1,200 บาทไปจนถึง 1,500 บาทเนี่ยผมยินดีรับเช่านะครับอันดับที่5ครับผมพระปรกใบมะขามหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยรุ่นแรกเนื้อทองฝาบาทปี 2518 นะครับผม พระปรกใบมะขามพ่อสงฆ์เนี่ยไม่ได้เป็นพระลึกลับอะไรเลยถ้าเกิดว่าคนเล่นพระนะรู้จักแน่นอนเป็นพระปรกใบมะขามเบอร์หนึ่งของจังหวัดชุมพรแต่หากเป็นนอกสายคนที่ไม่ได้เล่นพระใต้อาจจะไม่ได้เล่นพระแบบว่า แบบลึกๆหน่อยเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้จักถ้าเกิดคนเล่นพระภาคอื่นหรือบางทีบางคนเนี่ยมีอยู่ในบ้านแต่ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรเนื่องจากเอกลักษณ์ของพระรุ่นนี้คือไม่มีการระบุใดๆเลย ไม่มียันสักตัว จดจำหน้าจดจำตาให้ดีนะพลิกดูด้านหลังจะเป็นหลังเรียบแต่จุดสังเกตเห็นไหมลักษณะจะเป็นรอยๆปลีๆแบบนี้เนี่ยคือจุดสังเกตเลยว่าปลกพ่อสงฆ์ จดจำไม่ได้ดีนะผมแบบนี้นะเมื่อก่อน แพงเมื่อก่อนแพงปัจจุบัน drop ปัจจุบัน drop เมื่อก่อนนะผมเคยขายนะสวยๆนะ 7-8 พันเลยปัจจุบัน drop ลงมานะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าดูลักษณะประมาณนี้เนี่ยองค์นี้ก็รุ่นน้องไปเหมาบ้านได้มาแล้วผมก็เช่ามานะครับผมพระค่อนข้างจะหิ้งหน่อยแต่ก็ถือได้เป็นพระแท้ดูง่ายแล้วก็ได้ผิวเดิมๆประมาณนี้สักประมาณสัก 3,000 บาทเนี่ยแบบนี้ได้ตังค์นะผมแต่หากผิวสวยๆนะสัก 4,000 4,000 หน่อยๆเนี่ยยินดีรับเช่านะครับ อันดับที่ 6 ครับผมหลวงปู่ทวดวัดควนวิเศษพิมพ์ใหญ่หลังยันนูนเนื้อใบลานปี 2506 ครับจะละเอียดนิดนึงเมื่อเป็นหลวงปู่ทวดเนี่ยจะมีความละเอียดพอสมควรแบบนี้เนี่ยคือวัดควนวิเศษวัดควนวิเศษเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีหลวงปู่ทวดหลากหลายรูปแบบ จะมีทั้งเนื้อว่านจะมีทั้งปั๊มนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจดจำให้ดีๆ รุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่จะพบเจอได้น้อยนะครับผมหลังยันนูนผงใบลานเนี่ยบางท่านไม่คุ้นหน้าไม่คุ้นตาคิดว่าเป็นพระทั่วๆไปเป็นพระกฐินพระป่าไม่ได้มีราคานะจดจำดีๆเลยจะเป็นเอกลักษณ์มากๆด้านหน้านะดูเลยถ้าเกิดว่าใครจดจำได้นะลักษณะคล้ายๆกับหลังหนังสือพิมพ์ใหญ่หน้าทอถ้าเกิดดูคร่าวๆนะดูฟอร์มคร่าวๆพลิกมาด้านหลังเนี่ยยันตัวนี้สำคัญเลยดูความคมชัดนะมีของเก๊ลอกเลียนแบบนะผมสำหรับรุ่นนี้นะครับนะดูดีๆเลยจะมีเส้นแตกออกจากยันหนึ่งเส้นนะดูชัดๆนะเนื้อเนี่ยให้จดจำเนื้อจะลักษณะคล้ายๆเป็นเม็ดทรายเนื้อจะเป็นร่วนๆหน่อยจะไม่ได้แน่นแข็งซะทีเดียวนะจะร่วนแต่มีความหนึบๆดูนะผมเนื้อจะดูเป็นธรรมชาติจะมีความแห้งและที่ผมเจอมานะอันนี้ไม่รู้เป็นทุกองค์หรือเปล่าแต่ผมเจอมาแต่ด้านใต้นะบริเวณด้านใต้องค์พระเนี่ยลักษณะเป็นคล้ายๆเป็น3รูแล้วเป็นรูสี่เหลี่ยมหมดเลยนะครับผม ตรงนี้สังเกตดีๆนะครับผมเอาเป็นว่านะถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้นะผมสภาพสวยๆหน่อยนะประมาณสัก 1,500 บาทไปจนถึง 2,000 บาทเนี่ยผมยินดีรับเช่านะครับ อันดับที่ 7 ครับผมพระว่านประจำวันจันทร์อาจารย์หมุนวัดเขาแดงตะวันออกพิมพ์หลังเรียบนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระที่หลายๆคนไม่รู้จัก ผมมั่นใจว่าหลายๆคนน่าจะไม่ค่อยรู้จักแน่นอนสำหรับว่านประจำวันพ่อหมุนบางท่านคิดว่าพ่อหมุนเนี่ยจะเด่นด้านเหรียญแต่พวกว่านประจำวันเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งพระที่มีราคาเล่นหาแล้วก็เป็นประเภทพูดตรงว่าในถิ่นเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องเลยมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับผม เนี่ยจดจำลักษณะดีๆนะยิ่งหลังเรียบเนี่ยจะไม่มีการระบุยันใดๆยิ่งยากในการสืบค้นข้อมูลบางคนไปพบไปเจอบางคนไม่รู้เนี่ยว่าเฮ้ยแบบนี้มีราคานะแบบนี้ขายได้นะบางท่านก็เป็นพระว่านอะไรไม่รู้นะครับผมแบบนี้จดจำให้ดีๆเลยนะดูผิวดูพรรณนะผมรุ่นนี้นะผิวพรรณจะออกแนวคล้ายๆว่าเคลือบชะแลก ดูจะเคลือบชะแลกผิวจะมันๆวาวๆหลังจะเรียบนะผม ดูดีๆเลยนะครับพิมพ์เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นเขาเรียกว่าปางห้ามสมุทรนะถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะเขาเรียกว่าห้ามสมุทรนะครับผมแบบนี้เนี่ยดูไว้เลยนะครับ จดจำไม่ได้ถ้าเกิดท่านใดแบบนี้นะผมสวยๆนะไม่มีชำรุดไม่มีกระเทาะนะองค์หนึ่งสักประมาณ 1,500 บาทไปจนถึง 2,000 บาทผมยินดีรับเช่านะครับอันดับที่ 8 ครับผมพระปิดตามหายันอาจารย์เอียดวัดดอนศาลาพิมพ์เล็กปี 2483นะครับพิมพ์ใหญ่เนี่ยผมเคยเอามาทำแล้วอันนี้พิมพ์เล็กเนี่ยบางท่านอาจจะสับสนอยู่บางท่านไปสับสนเนื่องจากดูนะผมถ้าเกิดคนเล่นพระเนี่ยจะรู้เลยว่าพิมพ์ทรงจะคล้ายๆกับพระปิดตาจันนำวัดดอนศาลาแต่ดูนะผมจะมีความแตกต่างคือปิดตาจันนำเนี่ย ส่วนใหญ่นะจะมีปีกแต่ถามว่าปิดตาจันนำแบบไม่มีปีกมีไหมก็มีต้องใช้ความชำนาญในการแยกนะแต่จุดเอกลักษณ์เลยสำหรับปิดตามหายานอาจารย์เอียดคือผิวพรรณครับ 80-90% ผมเจอมาจะไม่ค่อยเจอผิวใสๆแล้วครับส่วนใหญ่ผิวจะมีแบบว่าพูดง่ายๆว่าเป็นคลื่นๆจะปรุๆจะมีรอยปะทุบ้างเนื่องจากเป็นเนื้อชินตะกั่ว คำว่าเนื้อชินตะกั่วโดนพูดง่ายๆว่าโดนเหงื่อโดนอากาศโดนความชื้นเนี่ยพวกนี้จะมีการปะทุด้วยตัวเองเลยเป็นธรรมชาติของพระปิดตามหายานไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เนี่ยพวกนี้จะเป็นหมดพยายามจดจำให้ดีๆนะพระแบบนี้เนี่ย บางท่านเนี่ยไม่รู้นะเนื่องจากไม่มีการเขียนชื่อคิดว่าเป็นพระปิดตาตะกั่วธรรมดาไม่ได้มีราคาอะไรนะผมจดจำดีๆนะครับแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผิวสวยๆหน่อยนะไม่ได้ประทุจนน่าเกลียดนะเอาเป็นว่าสัก 4,000 บาทเนี่ยผมยินดีรับเช่านะครับ อันดับที่9ครับผมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์หลังหนังสือเนื้อทองเหลืองรมดำหลัง3จุดปี2524ยาวเลยใช่ไหมชื่อบางท่านจะบอกโอ้โหมาเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตเลยหลังหนังสือ24เนี่ยจะมีการแยกด้วยกันหลายบล็อกแล้วก็จะมีการแยกเนื้ออีกจะมีทั้งทองแดงมีทั้งทองเหลืองแต่ทองเหลืองเนี่ยจะแพงกว่าทองเหลืองจะแพงกว่าทองแดงทองแดงก็จะแยกได้เยอะจะมีทั้งหน้าใหญ่หน้าเล็กหน้าหนูต่างๆนะแต่นี่คือทองเหลืองรมดำเนี่ยเป็นเนื้อที่ได้รับความนิยมและค่อนข้างจะแพงนะครับผมนะดูเลยจดจำลักษณะให้ดีๆนะครับผมแบบนี้นะครับนี่ผิวจะออกเปียกๆหน่อยนะทองเหลืองรมดำนะส่วนใหญ่พระจะไม่ค่อยสวยไม่รู้ทำไมเหมือนกันทองเหลืองรมดำส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเหลืองๆเปิดซะเยอะจะออกเปิดเหลืองๆดำๆแบบในคลิปเนี่ยนานๆจะเจอสักองค์องค์นี้ถือว่าได้สวยมากๆและที่มาของคำว่าหลัง3จุดนะดูด้านหลังนะผมบริเวณด้านซ้ายมือเรานะครับจะมีลักษณะเป็นเม็ด3จุดเรียงต่อลงมาเลยเนี่ยนี่คือคำว่าหลัง3จุดจดจำไว้ดีๆเลยนะจดจำดีๆนะดูหน้าดูตาดูด้านหลังถ้าเป็นหลัง3จุดเนี่ยคือบล็อกนิยมเลยจะแพงกว่าชาวบ้านเขาหน่อยหนึ่งนะ จดจำลักษณะนะครับผมถ้าเกิดว่ามีดำๆแบบนี้นะสวยๆแบบนี้นะสักประมาณ 2,500 บาทมาจนถึง 3,000 บาทเนี่ยยินดีรับเช่าแต่ยังไม่ต้องสวยนะแต่หากมีเปิดเหลืองๆเยอะๆหน่อยเนี่ยก็อยู่ในประมาณสัก 2,000 บาทบวกลบเนี่ยแบบนั้นยินดีรับเช่านะครับอันดับที่10ครับผมหลวงปู่ทวดรุ่นกระโดดบาทหลวงปู่ดูวัดสแกปี 2530 เนื้อทองแดงครับ บางท่านไม่คุ้นหน้าคุ้นตาแน่นอนบางท่านอาจจะเคยได้ยินนะเคยได้ยินชื่อถ้าเกิดว่าใครเล่นพระสายปูดูเนี่ยก็ต้องรู้จักแน่นอนอยู่แล้วเพราะเป็นพระในสายแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนพูดง่ายๆว่าคนใต้หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อื่นเนี่ยไปเจอหลวงปู่ทวดที่เขียนว่า2530เนี่ยโอ้โหจบเลย เพราะในความคิดของทุกๆคนส่วนใหญ่ที่ผมเจอมาเนี่ยต้องคิดว่าเป็นหัวโตปี 2500 หรือไม่อย่างช้าๆหลังๆเลยก็ต้องเป็น ใต้ร่มเย็นปี 2526พอมาเจอพวกปี 30 แล้วลักษณะเหรียญเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยคือเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยบางท่านไม่คุ้นหน้าไม่คุ้นตาบางท่านเนี่ยอาจจะเคยเจอแต่ไม่รู้ว่ามีราคาเนี่ยแต่พบเจอได้จริงบางบ้านนะผมเคยเจอมามีอยู่ 4-5 เหรียญเลยเนื่องจากเป็นพระที่แจกมากับหนังสือลานโพในสมัยนั้น นึกออกไหมครับใครซื้อหนังสือลานโพสมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพระหนังสือนะครับผมบางท่านมองข้ามบางท่านคิดว่าคงจะไม่ได้มีราคาลองค้นดูนะเผื่อนะครับผมคุณลุงคุณพ่อคุณตาคุณยายเนี่ยเคยมีหนังสือลานโพอาจจะซื้อที่ตรงกับอัลบั้มนี้ตรงกับรุ่นนี้ที่เขาแจกเนี่ยอาจจะมีอยู่บนหิ้งอาจจะมีอยู่ในบ้านเมื่อก่อนนะองค์หนึ่ง 7-8 พันปัจจุบันย่อลงมาหน่อยปัจจุบันสวยๆอยู่เนี่ยประมาณสัก 4,000 4,000 กว่าถ้าสวยแชมป์ๆก็อาจจะ 5,000 6,000 อยู่ประมาณนี้ไม่เกินเนี้ยแต่เป็นว่านะสภาพแบบสวยๆที่พบเจอได้บ่อยๆจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณสัก 3-4,000 บาทเนี่ยได้ตังค์ยินดีรับเช่านะครับผมเนี่ยลักษณะประมาณนี้จดจำไม่ได้เลยนะคนขายหลุดขายพลาดกันเยอะนะผมสำหรับรุ่นกระโดดบาทแบบนี้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะผมกับ10อันดับวันนี้ไปแบบไวๆน่าจะฟังกันเพลินอยู่พอสมควรนะผมวันนี้ก็เรียบเรียงมาให้แบบกระชับฉับไวนะผมเหมือนเดิมครับคลิปนี้เน้นจดจำลักษณะพระนะผมจดจำเรทราคาคร่าวๆครับเหมือนที่แจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยราคาพระขึ้นอยู่กับสภาพ แล้วก็ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะผมบางท่านอาจจะมีพระที่เหมือนกับแบบในคลิปวันนี้อาจจะได้ไขข้อสงสัยแล้วบางคนสงสัยอยู่ว่าพระที่คุณพ่อให้มาหรือพระอาจจะมีอยู่ในบ้านเนี่ยแบบนี้เนี่ยมีราคาหรือเปล่าวันนี้ก็ได้ทราบกันเบื้องต้นแต่สำหรับท่านใดดูคลิปวันนี้แล้วเอ้ยของเรายังไม่เหมือนกับในคลิปเนี่ย แต่อยากรู้ว่าของเรามีราคาหรือเปล่าจะขายได้จริงหรือเปล่าต้องการจะใช้เงินเนี่ยก็ลองส่งภาพมาชมมาได้ทาง ID Line @143thdmn นะผมหากพระท่านแท้นะผมพระมีราคาทางร้านเราจะติดต่อกลับทันทีนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้ยมลุงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ